เก่งนะ รวยอย่าเพิ่งนอนนะลูกนะ รวยอย่าเพิ่งนอนนะ รวยอย่าเพิ่งนอนนะลูกเดี๋ยวแม่ให้จับหวย เอ้าทำไมถอนหายใจล่ะลูกตาย บอกว่าจะให้จับหวยถอนหายใจเฮือกกว่านึง พี่น้องเอ้ยมาข่อย รวยเอ้ยมา มาเร็ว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  อย่าเพิ่งนอนลูกอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน รวยอย่าเพิ่งนอนจ้า อ้าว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  แน่แน่อ้าว นี่ยังนี่ อะไรคะหนูเป็นอะไรอะคะรวยคะหนูง่วงเหรอคะ มาอย่าเพิ่งนอนช่วยแม่ทำมาหากินก่อนเร็ว เร็ว เฮ้ย ตื่นตื่นตื่น เพิ่ง2 ทุ่มเองนะ จะนอนแล้วเหรอเฮ้ยหมาต้องเฝ้าบ้านนะห้ามนอน อะไรกันคะอะไรกันเน่นิ่ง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 อีลาจะเฝ้านอนไหมลูกอีลาจะเฝ้านอน ไม่ออกตัวไหนลูก อ่ะเราจะเข้าเฝ้าพระอินทร์ก่อนเลยลูก ไม่ออกตัวไหนลูก ลูก ไม่ออกตัวไหนลูก เลขออกตัวไหนอีลาบอกแม่แน่อีลาให้โชคแม่แน่ ให้พระภูมิเจ้าที่มาเป็นปากเป็นหูเป็นแขนเป็นขารวยให้รวยจับตัวที่มันจะออกนะคะ ให้โชคแม่หน่อยนะคะหนู2 4 6 8 10อ้ามาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะมาแล้วค่ะ ติ้งดิ่ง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 อะไรเนี่ย อะไรลูกดูสิ อะไรเนี่ย ดูสิดูสิ อะไรอะไร นี่ ดูสิเนี่ย ตุ้งตุ้ง ตัวไหนลูก ตัวไหนลูกตัวไหน ฮะ ตัวไหนลูก มันคือตัวไหนคะแม่ขาเนี่ยตุ้ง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 หยิบมาเลยค่ะลูกค้า หยิบมาเลยค่ะ เอามาเลยลูกโอ้ยขอบคุณค่ะเอาหนีสิลูกโอ้ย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 เก่งจังเลย ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวไหนอีกตัวหนึ่งขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตัวนี้จริงเหรอ เดี๋ยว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  อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โห อ่ะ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  ตัวไหนคะ นี่อะไรของใครคะ นี่ค่ะไปสิ ตัวไหนลูก นี่ไงนี่ไงของใครเอ่ย ไหนไม่ขอไม่ขอไม่ขอ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยจริงเปล่าลูกจริงไหม จริงเหรอลูก จริงเหรอคะ จริงเหรอคะอ้าว shake hand หน่อยเอาจับมือหน่อย เอาจับมือหน่อย เอาคือจะเอาลายโตแท้มาแม่ดูหน่อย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 เอาจ้ะ อ้าว นั่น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  อ๋อจริงไหมคะ จริงไหมลูกจริงไหมบอกแม่สิจริงป่ะจริงป่ะ จริงป่ะ เอาแล้วเขาจับมือหน่อยสิเขาจับมือหน่อยสิ เขาจับมือหน่อยจริงไหมจริงไหม จริงไหมลูกโอ้ยน่ารักจังเลย อันนั้นนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นน่ะอันนั้นจุ๊บค่ะจุ๊บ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 แบมแบมแบม จุ๊บอ้าจุ๊บแม่จุ๊บแม่ค่ะจุ๊บค่ะ น่ารักจังเลยเอาไปนอนแม่ไม่กวนแล้วเอาหนูไปนอนไป เอาหนูไปนอนนะหนูไปนอนไปเอาแม่ไม่กวนแล้วเอาแม่ไม่กวนแล้วโอเคโอเค